ชนชาติยิวเนี่ยเป็นชนชาติที่มีความยิ่งใหญ่และเข้มแข็งมากๆเลยนะแล้วก็มีความเชื่อว่าพระยูดาห์หรือเป็นองค์เทพเจ้า สูงสุดเนี่ยได้ทรงเลือกแล้วว่ากลุ่มชนชาวยิวเนี่ยเป็นชนที่จะต้องอยู่เหนือชนชาติใดในโลกและเป็นชนชาติที่จะช่วยเหลือและอุ้มชูโลกใบนี้นะให้มีความเข้มแข็งเจริญรุ่งเรืองและสงบสุขได้ตอนหลังเนี่ยก็จะถูกแตกสลายไปไม่มีดินแดนจะอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ก็ยังแทรกซึมอยู่ ในที่ต่างๆในโลกนี้โดยเฉพาะณปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่ที่อิสราเอลแน่นอนและอยู่ที่อเมริกาโอ้ยเขาเกิดสงครามกันแล้วเขาทะเลาะกันแล้วเนี่ยใครถูกล่ะใครผิดล่ะเรื่องของประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเนี่ยบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วตอบยากนะว่าใครถูกหรือใครผิด สมัยก่อนเด็กๆนะเวลา เราเป็นคนงกอย่างเงี้ยเราเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าโอ้โหยิวจังเลยยิวจังเลยสมัยนี้ไม่มีใครพูดแล้วนะฮะอันนี้เราก็ไม่ได้ไปเคลมเขานะแต่เป็นความจริงที่เราได้ยินมาตอนเด็กๆซึ่งเราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยจนทำให้เราจดจำว่าคำว่ายิวเนี่ยไม่ค่อยดี อันนี้ความคิดส่วนตัวนะฮะในอดีตด้วยตอนเด็กด้วยนะรู้สึกว่าแหมยิวจังเลยยิวจังเลยเหมือนเป็นคนงกคน ร้ายคนเล่ห์เหลี่ยมจัดอะไรทำนองอย่างนี้นะจนเมื่อโตขึ้นเนี่ยก็มาได้ มีความรู้มากขึ้นเนี่ยถึงได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วคำว่ายิวเนี่ยหรือมาจากคนยิวเนี่ย ก็คือคนอิสราเอลนั่นเองนะ เมื่อย้อนไปในอดีตเนี่ยก่อนคริสตกาลเลยทีเดียวเนี่ยนะฮะชนชาติยิวเนี่ยเป็นชนชาติที่มีความยิ่งใหญ่และเข้มแข็งมากๆเลยนะแล้วก็มีความเชื่อว่า พระยูดาห์หรือเป็นองค์เทพเจ้า สูงสุดเนี่ยได้ทรงเลือกแล้วว่ากลุ่มชนชาวยิวเนี่ยเป็นชนที่จะต้องอยู่เหนือชนชาติใดในโลกและเป็นชนชาติที่จะช่วยเหลือและอุ้มชูโลกใบนี้นะให้มีความเข้มแข็งเจริญรุ่งเรืองและสงบสุขได้นะครับอันนี้คือความเชื่อดังนั้นเนี่ย ด้วยความเชื่อตรงนี้เองเนี่ยทำให้ไม่ว่าชนชาติยิวเนี่ยเมื่อตอนหลังเนี่ยก็จะถูกแตกสลายไปไม่มีดินแดนจะอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ก็ยังแทรกซึมอยู่ ในที่ต่างๆในโลกนี้โดยเฉพาะณปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่ที่อิสราเอลแน่นอนและอยู่ที่อเมริกานะครับคนอเมริกาหรือคนอเมริกันส่วนใหญ่ที่มีเชื้อสายยิวเนี่ยก็จะมีสัญชาติอเมริกันเนี่ยอยู่เยอะมากๆเลยนะครับอยู่ที่นั่นนะเป็นคนที่ร่ำรวยด้วยนะเพราะอะไรเพราะด้วยความเชื่อตรงนี้นี่เองนะครับทำให้ผมมาได้มันนึกถึงจริงๆแล้วเนี่ยความมั่นใจหรือความภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ยเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยในการเริ่มทำอะไรก็ตามนะครับหนึ่งในนั้นก็คือความเชื่อในความศรัทธาในองค์เทพเจ้าหรือองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย ที่บอกไว้เลยว่าชนชาติยิวเนี่ยคือเป็นชนชาติที่จะเป็นชนชาติที่อยู่เหนือชนชาติใดอันนี้คือกำลังใจนะครับคุณอาจจะบอกว่าแหมดูโอ้อวดดู ให้ค่าตัวเองเยอะเหลือเกินแต่จริงๆแล้วถ้าเรามองในแง่ดีเนี่ยเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะครับคุณดูสิครับว่าแม้แต่ระยะหลังหลังจากยุคสมัยคริสตกาลเป็นต้นมาเนี่ยชนชาติยิวก็ล่มสลายไปนะครับประเทศก็จะไม่มีจะอยู่แล้วนะก็ยังมีความเหนียวแน่นนะในในเรื่องของการสืบทอดวัฒนธรรมนะครับและความเชื่อหรือการสอนรุ่นสู่รุ่นนะครับภาษาฮิบรูเนี่ยเป็นภาษาของเขาเลยเนี่ย ยังสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันได้นะครับนี่คือความเชื่ออันเข้มแข็งจริงๆนะครับผมยอมรับเลยว่าสิ่งนี้จะสามารถสร้างชาติได้นะครับอย่างญี่ปุ่นอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยฮะหลังจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมาเนี่ยโอ้โหประเทศล่มสลายเป็นอย่างยิ่งไม่ต่างอะไรกับยิวเลยหรือว่าชนอิสราเอลเลยแต่ญี่ปุ่นก็สามารถที่จะสร้าง ประเทศขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้อยู่ดีเนี่ยนะครับมาจากความเชื่อและความภาคภูมิใจในตัวเองเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคุณก็เช่นเดียวกันสำหรับผมก็เช่นเดียวกันนะฮะสำหรับการสร้างแบรนด์ซึ่งจะสร้างตัวตนอันยิ่งใหญ่หรือความชัดเจนในความเป็นตัวคุณเริ่มจากความภาคภูมิใจในตัวคุณครับคุณพร้อมแล้วหรือยังครับที่จะภาคภูมิใจในตัวคุณและพร้อมหรือยังครับที่จะประสบความสำเร็จในสินค้าและแบรนด์ของคุณนะครับสำหรับประวัติของอิสราเอลเนี่ยก็ช่วยสอนเราได้นะครับในเรื่องนี้นะ ตอนนี้เราอาจจะเห็นว่าเขาสู้รบจริงๆเลยนะครับความขัดแย้งเนี่ยเราตอบไม่ได้หรอกครับเนื่องจากเราก็เป็นตัวกลางเราเป็นคนกลางที่มองเข้าไปว่าเอ้ยเขาเกิดสงครามกันแล้วเขาทะเลาะกันแล้วเนี่ยใครถูกล่ะใครผิดล่ะเรื่องของประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเนี่ยบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วตอบยากนะว่าใครถูกหรือใครผิดเพราะว่าในแต่ละช่วงเนี่ยทุกคนก็หยิบยกเหตุผลหรือข้อมูลของตนมานะครับซึ่งตรงนี้ทำให้ เกิดข้อขัดแย้งขึ้นนะครับสำหรับตัวเราแล้วเนี่ยเราอยากจะเห็นความสันติภาพหรือว่าความเข้าอกเข้าใจกันนะครับหนึ่งเรื่องในอดีตเนี่ย แน่นอนว่ามันอาจจะมีความขัดแย้งกันมานะครับแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยไม่มีใครหรอกครับที่จะได้ข้อดีหรือว่าประโยชน์ จากสงครามหรือการทะเลาะกันนะทั้งสองฝ่ายก็คือต้องสูญเสียแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยเราขออวยพรนะครับให้สงครามเนี่ยจบสิ้นลงนะครับอิสราเอลในที่สุดเนี่ยก็ได้ไปตั้งดินแดนเนี่ยอยู่ในดินแดนที่องค์เทพเจ้าเนี่ยหรือองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นจุดเริ่มนะครับก็คือที่เยรูซาเล็มนั่นเองนะเป็นจุดเริ่มของศาสนาและความเชื่อของเขาเขาเองก็รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ชาติของเขายังยังคงอยู่ก็คือความเชื่อมั่นศรัทธาแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองของเขานี่เองนะดังนั้นนี่เขาก็สู้ตายแล้วครับว่า ดินแดนนี้เป็นดินแดนที่เขาจะต้องปกป้องปกปกครองนะครับแล้วก็เป็นดินแดนที่พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้เลือกแล้วว่าเป็นดินแดนของเขาแล้วก็ประทานที่ที่ดินหรือว่าดินแดนเนี่ยให้กับชนชาติยิวแล้วนะครับเขาก็มีความเชื่ออย่างแรงกล้าตรงนี้นะก็เราตอบไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆนะครับถ้าคุณไม่มีความเชื่อนะคุณก็จะไม่เดิน ต่อความคิดหรือ attitude ที่เขาเรียกว่าทัศนคติของคุณต่อไปได้นะครับเขาสำเร็จจากความเชื่อนี้ดังนั้นเนี่ยความเข้มแข็งตรงนี้เขาก็ยืนหยัดแล้วก็สู้ตายว่างั้นเถอะนะทำให้ คนที่ ระยะหลังจากประวัติศาสตร์ที่เราย้อนไปก่อนคริสตกาลเนี่ย มีการครอบครองแล้วก็มีการ มาใช้ประโยชน์ในที่ดินตรงนี้หลากหลายชนชาติไปไปมาๆเนี่ยนะก็รู้สึกว่ามันเป็นที่ดินของเขานะในตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ ดินแดนเหล่านั้นเนี่ยสุดท้ายต่อมาเนี่ยก็เป็นดินแดนของมุสลิมหรืออิสลามเนี่ยก็จะมาเข้าครอบครองอยู่รอบๆหรือว่าจริงๆแล้วดินแดนเดอิสราเอลเดิมก็เป็นของอิสลามเช่นเดียวกันเนี่ยก็เกิดความขัดแย้งขึ้นนะครับเป็นเรื่องทะเลาะกันมาไม่จบสิ้นยาวนานมากๆเลยนะจนถึงปัจจุบันครับตอนนี้เนี่ยจะมีสงครามไปถึงอิหร่านด้วยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะมีในเรื่องความสัมพันธ์อันดีงามในการช่วยเหลือกันนะระหว่างของชนชาติยิวกับสหรัฐอเมริกาด้วยดังนั้นเนี่ย อิหร่านซึ่งมีการพัฒนานิวเคลียร์ซึ่งเขาก็อยากจะเป็นใหญ่ในโลกนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เขามีอำนาจได้นะครับในโลกนี้ก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์นั่นเองฮะที่จะ เป็น สิ่งต่อรองได้นะครับว่าเขามีอำนาจเหนือใครนั่นก็คืออาวุธนิวเคลียร์นั่นเองอิหร่านก็ต้องการที่จะ สร้างประเทศของตนเนี่ยมาค้ำยันกับสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันสหรัฐก็ไม่ยอมสิครับที่จะให้มีประเทศใดขึ้นมาต่อรองได้นะก็ต้องการตัดรอนตรงนี้นะก็จับมือกับอิสราเอลที่ที่จะช่วยกัน บังคับนะให้อิหร่านเนี่ยหยุดในการสะสมหรือว่าการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์นั่นเองนะครับนี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นนะครับสำหรับในเรื่องแฟชั่นความขัดแย้งนอกจากในเรื่องของสีที่ตัดกันแล้วนะฮะที่มันไม่เข้ากันแล้วสร้างสรรค์ผลงานใหม่ได้แล้วเนี่ยความขัดแย้งเนี่ยก็ยังสามารถที่จะดำเนินความเป็นเอกลักษณ์ได้นะครับถ้าเราไม่มองในเรื่องของความความเสียหายหรือสงครามที่ทำลายล้างซึ่งกันและกันความขัดแย้งในเรื่องของศาสตร์ศิลป์เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสร้างสรรค์ได้นะครับขาวกับดำนะแดงกับเขียวสามารถที่จะสร้างสรรค์เอกลักษณ์ของคุณได้นะครับไม่ว่าเสื้อตัวเล็กใส่กับกางเกงตัวใหญ่สามารถสร้างความจดจำแล้วก็สร้างความโดดเด่นในแบรนด์ของคุณได้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือความเชื่อและทัศนคติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวคุณนะครับนำสิ่งเหล่านั้นนะครับความขัดแย้งเหล่านั้นเนี่ยสอดแทรกเป็น Product ที่ไม่ซ้ำแบบใครของคุณได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะสร้างแบรนด์ก็สามารถที่จะปรึกษากับเรานะครับมามาพูดคุยกันในเรื่องความขัดแย้งหรือว่า แง่คิดต่างๆที่อาจจะ ไม่เหมือนใครนะครับยิ่งคุณคิดไม่เหมือนใครนะครับมันยิ่งดีเลยครับทำให้การหยิบยกนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ศิลป์เส้นสายประวัติศาสตร์วัฒนธรรมต่างๆเข้ามากลั่นกรองนะครับให้เกิดสิ่งใหม่นะครับเรียกว่า Product ที่ไม่ซ้ำแบบใครของคุณนะครับนั่นแหละครับคือความสำเร็จของคุณครับตอนนี้ใครกำลังทะเลาะกับเพื่อนบ้านหรือเปล่าครับอย่าทะเลาะกันเลยนะครับเหมือนกับข่าวร้ายๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับขอให้กลมเกลียวกันครับถึงแม้เราจะไม่เหมือนกับเพื่อนบ้านเรานะครับเราก็อยู่อย่างสงบร่มเย็นนะครับอาจจะคิดพลิกไปอีกอย่างหนึ่งได้นะครับสำหรับคิดแล้วคลิกไปกับอั๋นชนาสินยังมีไอเดียดีๆมาเล่าให้คุณฟังต่อไปนะครับสำหรับข้อคิดดีๆนะครับข้อดีข้อเสียข้อติชม ติดต่อกันเข้ามาครับทำให้ผมได้พูดคุยกับคุณนะครับเหมือนผมได้คุยกับคุณจริงๆเลยนะฮะไม่อยากนั่งคุยคนเดียวนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆที่จะคุยกันต่อไปนั้นจะมีอะไรนั้นแล้วพบกันครับ มีคำถามเข้ามานะครับว่าการผลิตในจำนวนเยอะๆจะทำอย่างไร การผลิตเนี่ยนะครับที่คุณจะเลือกโรงงานที่ใช่เนี่ยต้องมีหนึ่งกำลังผลิตที่ถูกต้องเรามีลายผลิตเฉพาะเลยนะครับโปโลไปเลยกางเกงไปเลยเสื้อยืดไปเลยนะครับเสื้อ fashion ไปเลยเรามีลายผลิตให้คุณได้จับจองแล้วนะครับสามารถที่จะคุยกับเราได้นะฮะการผลิตที่ชัดเจนมีกำลังผลิตที่พอเพียงอันนี้บอกได้เลยว่า support order ที่กำลังถล่มทลายของคุณได้นะครับใครที่กำลังประสบความสำเร็จในออเดอร์หรือว่าในงานขายของคุณเข้ามาแล้วเนี่ยต้องจับมือกับโรงงานที่มีกำลังผลิต support กับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราไม่เย็บสเปะสปะเราให้มืออาชีพเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นขายเสื้อผ้าแบบใดเราใช้มืออาชีพสำหรับการผลิตนั้นๆให้คุณเท่านั้นครับติดต่อเราเข้ามาครับ